ปิดท้ายช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือนะคะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เดือนแห่งสุขภาพจิตนะคะ Mind Month นะน้องแบมเรื่องของสุขภาพจิตเรามองข้ามไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ทุกคน เรื่องนี้ครม.มีมติเห็นชอบกำหนดให้เดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นเดือนแห่งสุขภาพใจนะคะ สุขภาพใจก็คือเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสำคัญมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูสถานการณ์สุขภาพจิตในประเทศไทยของเราด้วยนะคะ จากข้อมูลคือประเทศไทยเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนอกจากผลกระทบด้านสุขภาพแล้วคุณผู้ชมคะสุขภาพจิตก็ยังส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจด้วย รุนแรงยังไงนะคะ โดยตรงเลยอย่างเช่นค่าใช้จ่ายในการรักษาค่าเดินทางไปพบคุณหมอผลกระทบทางอ้อม
อืม
เช่นการสูญเสียรายได้ แล้วก็เรื่องของการผลิตเกี่ยวกับเรื่องแรงงานจากการขาดแรงงาน
ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยสุขภาพจิตใจไม่ดี สุขภาพจิตใจแย่นะใจหมองหม่นก็ทำงานไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
บางคนก็ไม่อยากทำงาน นี่ก็ขาดแรงงานนี่ส่งผลกระทบนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมนี้เขาก็มีการจัดขึ้นค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนมีความรู้ทักษะในการดูแลสุขภาพจิตของตนเองและคนรอบข้าง สามารถเข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ ที่แอปพลิเคชัน D-Mind นะคะ เป็นแอปพลิเคชันช่วยประเมินสุขภาพจิต หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์วัดใจ ดอท คอม เว็บเว็บแอปพลิเคชันประเมินสุขภาพจิตออนไลน์ สุขภาพจิต ดอท คอม พัฒนาเป็นช่องกลางของประเทศในการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตเข้าใจง่ายทันสมัยและก็ตรงเป้าหมายเพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพจิต นอกจากนี้นะคะ การขับเคลื่อนนี้ก็เพื่อเข้าถึงบริการสุขภาพจิตให้พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในส่วนนี้ได้รับบริการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพลดความเสี่ยงของชีวิตและผลกระทบทางสังคมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของจิตมากๆ เพราะว่าการที่เราจะเอ่อทำงานได้หรือว่าสดชื่นได้ในตลอดทั้งวันก็คือเริ่มจากการที่มีจิตและจิตที่ดีสุขภาพจิตที่ดีนั่นเองค่ะ
บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกหม่นหมอง เราทำไมรู้สึกคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง หรือบางทีเราอาจจะแบบ
เออ
เอ๊ะ ทำไมเราจูนกับใครไม่ได้เลย จริงๆแล้วเรื่องสุขภาพจิตคนข้างๆ โต๊ะข้างๆก็ต้องคุยกัน
ใช่ค่ะ
ต้องให้กำลังใจกัน เพราะบางเรื่องเนี่ย
อืม
<coughs> เราบอกกับคนข้างๆไม่ได้ เราบอกคนที่บ้านไม่ได้
ใช่ค่ะ
การที่เรามีแอปพลิเคชันนะคะ ดีมาย นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์วัดใจดอท
วัดใจดอท
คอมหรือแม้กระทั่งสุขภาพจิต
คอม
ดอท คอม เราลองไปเช็คหน่อยว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราตอนนี้เป็นอย่างไรเวลาเราห่อเหี่ยวจิตใจห่อเหี่ยวสุขภาพกายเราก็พอเครียดนอนไม่หลับ
ใช่ค่ะ อืม คือพอมันสุขภาพจิตไม่ดีอ่ะมันมันแพร่ระบาดไปถึงคนอื่นทำให้คนอื่นสุขภาพจิตเสียไปด้วยดังนั้นคือเราเริ่มรักษาที่ตัวเองก่อน
อืม ค่ะ
ไปดูไปวัดตัวเองว่าตอนนี้เราที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือมันสุขภาพจิตที่ดีไหมเป็นแบบไหนอยู่นะคะดังนั้นให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมากๆเพราะว่าการเริ่มต้นจากสุขภาพจิตที่ดีจะทำให้ตลอดทั้งวันของเรามีความสุขนั่นเองค่ะ
อืม